เบนซ์ก็มีปอดแตกนะทั้งสองข้างเขาก็มีอาการเขียวค่อนข้างมากหัวใจใกล้จะหยุดเต้น
คือว่าเขาก็มีความวิกฤตมาก จะมีหลาย ๆ อวัยวะที่จะทำงานล้มเหลว ก็หนักมากอะค่ะ วิกฤตมากๆ
มันจากการอักเสบนะฮะเป็นแผลบางส่วนแผลลึกไปถึงกระดูกที่หมอคุณพยาบาลจะต้องช่วยทำแผลทุกวันขาก็ลีบเพราะว่านอนนานเป็นเดือนก็จะไม่มีแรงกระทั่งยกก้นตัวเองก็ไม่ง่ายผมเขาก็ร่วงเพราะนั้นมันมีหลายเรื่องประโดมประดังไปที่ เด็กเขาเอง
หนูไม่อยากอยู่แล้วหนูอยากไปแล้ว มันเหนื่อยมันเจ็บไปหมดเลย สายอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะหนูอยากตายแล้ว
ไม่มีใครชินกับความตายนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ญาติสนิทเราแต่ว่าเรา spend time กับเขาพอสมควรนะคะ คือเรารักษาเขาหลาย ๆ ครั้งเรามุ่งหวังอย่างน้อยเขาพ้นจากภาวะวิกฤตที่เขาต้องเข้ามาใน ICU แต่โรคเขาอาจจะไม่หาย ความหวังเพียงเล็กน้อยอันนั้นเราก็ยังหวัง เพราะว่าเหตุที่เขามาใน ICU ถ้าเขาหายเขาก็ออกไปใช้ชีวิตอย่างน้อยไม่ต้องอยู่ใน ICU
เป็นผู้ป่วยวิกฤตก็ต้องมีการล้างไตแบบต่อเนื่องแบบ 24 ชั่วโมงอยู่หลายวัน มีอาการในหลาย ๆ ระบบเลยดูกันทั้งมีเรื่องของระบบประสาท มีเรื่องชัก เรื่องการติดเชื้อ เรื่องของการที่ใส่ท่อช่วยหายใจนาน มีผลภาวะแทรกซ้อนตามมา
พ่อกับแม่ร้องไห้เรายังไม่ได้ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่เลยชีวิตก็ยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้ตอบแทนพ่อกับแม่เลย พยาบาลกับหมอเขาก็พยายามอย่างหนักสู้เลยมาก็สู้มาตั้งหลายรอบทุกใจสู้กันมาอดทนนิดนึง
ICU เด็กของโรงพยาบาลศิริราชเราก็มีสรรพกำลังในการดูแลคนไข้หนักสักคนด้วยหมอหลายๆหน่วย ไม่เฉพาะแต่ทีมแพทย์นะคะทีมพยาบาลซึ่ง spend time เยอะมากๆตลอด 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำอะค่ะต้องบอกว่าความโชคดีที่เราอยู่ในศิริราชนะคะเราก็เลยมีทีมที่เยอะที่จะช่วยประคับประคอง palliative care ค่ะเขาก็เข้ามาช่วยได้มากเลยค่ะ คือเขาก็จะมาช่วย support จิตใจน้อง raise กำลังที่เหลือเขาขึ้นมา อันนี้ก็คือความเต็มที่ของเรา แต่ในขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าน้องเบนเนี่ยมี supporting system ที่ดีมาก ดูแลแล้วก็แคร์น้องได้ดีมากๆ ทีมผู้ปกครองคงเป็นกำลังสำคัญทีเดียว มันต้องให้เครดิตคุณพ่อคุณแม่เขาเลยอะค่ะ
ดีใจค่ะดีใจมากอุ้ยดีขึ้นแล้วได้ขึ้นข้างบนแล้วแม่ก็จะได้มาเฝ้าแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วนะ แต่พอมาขึ้นไปก็สว่างเลยค่ะแบบได้เจอหน้าต่างได้เจอพระอาทิตย์ได้เจอผู้คนที่เป็นมาดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไร้เหตุผล
ทุกคนดูแลหนูอย่างเต็มที่หนูก็อยากจะตอบแทนในการที่ใช้ชีวิตให้มันดีๆออกไปกินไปเที่ยวไปเรียนไปใช้ชีวิตให้มันมีความสุขเท่ากับที่ว่าหมอให้ชีวิตใหม่มาหนูก็จะใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดเท่าที่หมอดูแลหนูมาหนูก็จะให้คุ้มค่ายิ่งกว่าเดิมค่ะ
จะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรัก
หมอรักษาหนูก็เหมือนแบบหนูก็กลายแบบได้เกิดใหม่เป็นดวงดาวน้อยๆเลยค่ะหมอ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับหมอยินดีมากที่เป็นตื่นมาดีนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวนะใช่
ค่ะ
ตั้งแต่วันฉันพบเธอ
ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะที่รักษาหนูมาถึงทุกวันนี้แล้วก็ให้ชีวิตแบบเกิดใหม่ของหนูคนนั้นที่ป่วยมาเป็นเว้นคนใหม่ในวันนี้ที่ร่าเริงที่ทุกคนเห็นแล้วก็แบบว่าภูมิใจคนเด็กคนนี้สู้มาขนาดนี้ก็เป็นความภูมิใจของหมอของศิริราชค่ะ
ผมเกิดเป็นหมอที่ศิริราชครับ
ฉันเกิดเป็นหมอที่ศิริราชค่ะ
แต่วันฉันพบเธอ
ผมเกิดเป็นหมอที่ศิริราชครับ
ก็เจอ แต่สิ่ง
หนูเกิดใหม่ที่ศิริราชค่ะ
ตั้งแต่วันฉันพบเธอได้เจอแต่สิ่งดีงาม